ก็โอเคครับก็สวัสดีครับก็วันนี้อยู่ใน GGSVD นะครับ ก็วันนี้ก็ เราจะมาสอนทำฟาร์มใน Minecraft กันนะครับฟาร์มข้าวนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะส่วนพวกผักเมล็ดผักอะไรพวกนี้ก็ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยเนาะว่าจะเอาอะไรเนาะก็ ก็ ก็สวัสดีนะครับ ก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะครับ ทุกคนให้ทุกคนเอ่ม วางดิน ยี่สิบนะยี่สิบบล็อก โอเค โอเควางดินประมาณยี่สิบบล็อกนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคพอแล้วครบยี่สิบแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานะมันมืด โอเค ผมขออนุญาตปรับให้มันเช้าแป๊บนึงนะ โอเค ก็เดี๋ยวก็เช้าแหละ โอเค ให้เราวางยี่สิบบล็อกแบบนี้เลยนะนะครับผมก็ ไว้ก็วาง แบบนี้ประมาณ ชั้นแรกจะประมาณ แปดนะก็ ยี่สิบคูณแปดนะ ก็วางแบบนี้นะ ผมจะทำสักสามชั้นนะ ก็ผมขอตัดตอนที่วางเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมก็ โอเคพอเราวางแบบนี้ให้มันครบแปดอันแล้วเราก็ทำชั้นสองกันเลยนะครับ ชั้นสองน้ำจะไหลลงมาเรื่อยๆเนาะโอเค ชั้นสองแนะนำนะให้ทำเป็นแปดนะแปดเอ้ยเจ็ดเจ็ด เจ็ดลดลงมาเนาะก็ทำเป็น เจ็ดเลย มันจะมากกว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะก็ โอเคก็จะได้แบบนี้เนาะก็ทำชั้นสามไปเลยนะครับชั้นสามวางแปะเนาะ สำหรับใครที่ทำชั้นสี่ชั้นชั้นห้าอะไรพวกนี้เนาะก็ ชั้น
โอเคผมจะมาอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับก็คือชั้นแรกมันก็จะเป็นแบบ ประมาณแปดเนาะ ความยาวแปด ชั้นชั้นสุดท้ายก็จะเป็นความยาวประมาณเอิ่มแปดเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือ ประมาณนี้เนาะแปดหรือเก้านี่แหละชั้นสุดท้ายนะครับก็เอาไปวางแบบ ไอ้ที่มันสามารถเอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันสามารถ เอ่อ ไอ้ที่มันดึงบล็อกขึ้นลงได้อะก็แค่นี้แหละครับทุกคน เออผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับทุกคนส่วนชั้นอื่นๆที่ไม่ใช่ชั้นสุดท้ายแล้วก็ชั้นแรกนะก็ให้วางประมาณเจ็ดบล็อกเนาะเจ็ดบล็อกเพราะน้ำมันจะไหลได้แปดบล็อกก็มันจะได้ไหลลงเรื่อยๆเนาะ ก็ ทำสิบชั้นสมมุติผมจะทำประมาณห้าชั้นเนาะก็ ประมาณชั้นชั้นที่สองถึงชั้นที่สี่ก็จะวางเจ็ดบล็อกเนาะส่วนชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ ที่เอิ่มห้าก็จะวางเอิ่ม วางประมาณ แปดบล็อก
นี่เนาะก็ เขียนแล้วก็ให้ระวังเอิ่ม บล็อกข้างล่างนะ ตรงนี้ นะโอเค ประมาณนี้นะก็แล้วก็เอาไว้วางอันนี้ โอเค มันเอาไว้เปิดปิดเนาะเปิดเปิดปิดวงจร ก็วางต่อขึ้นมาเรื่อยๆ มาได้เหมือนกันนะ เขียนวางเสร็จแล้วก็วางบล็อกข้างบนนะ เขียนพอวางบล็อกข้างบนเสร็จให้เราวางน้ำให้เราทำ ทำแบบยังไงวะ ทำเอ่ออะไรวะที่มันใช้วางน้ำเออทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดตอนเสร็จเลยกันนะเดี๋ยวบอก
นี่ทุกคน ผมวางผิดไปเนาะก็ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า นี่นี่ให้มาอันที่สามนะทุกคน อันที่สาม
อันนี้มันอาจจะมั่วหน่อยนะทำผิดทำถูกก็อย่าว่าผมนะผมทำครั้งแรก ผมไม่รู้เขามาทำทำผมไม่รู้เขาทำมาก็มาลองทำให้ทุกคนดูเนาะก็วางต่อไปเลยเนาะ วางเรื่อยๆเนาะ โอเค จนกว่าจะเต็ม โอเคพอเสร็จแล้วให้เราวางบล็อกอันนี้เลยนะบล็อกบล็อกอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมทำกำแพงไว้นะ ก็ลืมมาคลิปไว้ โอเคแล้วก็ทำกำแพงนะครับผม ไปไม่ใช่กำแพงแบบนี้อันนึง โอเค โอเค ทำกำแพงแบบนี้เนาะ ต่อจนกว่ามันจะให้อยู่เนาะ โอเคต่อไปก็วางน้ำ
วางน้ำ เดี๋ยวเราก็ต้องอันนี้ปิดน้ำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาทำวงจรก่อนเนาะ ก็อันดับแรกในการทำวงจรนะ ก็ผมขอเตรียมวงจรมาไว้ก่อนเนาะ เออผมลืมคันโยกเนาะเดี๋ยวทำคันโยกก่อน จะใช้ ต้องใช้คันโยกโยกหรือปุ่มเนี่ยแหละผมจำไม่ค่อยได้เนาะ
ผมก็จะขออธิบายสักนิดนึงนะครับว่าทำไมผมต้องตัดมาเนาะก็ คือตอนนี้คือผมกำลังทำวงจรผิดอยู่นะก็คือ redstone เขาเขาทำอันนี้มันให้เว้นอันละสิบห้าบล็อกใช่ไหมคือผมไปทำผิดเว้ย แล้วตอนเปิดเปิดมันจะคาอยู่แบบนั้นหรือมันมันจะไม่ปิดให้ ก็คือให้ทุกคนเข้าไปดูแบบท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับผมว่า ท้ายคลิปไปดูตอนไหนนะครับก็ให้ทุกคนข้ามไปดูท้ายคลิปที่ผมขึ้นให้นะ ก็ ตอนนาทีไหนก็มันจะได้ทำวงจรถูกนะอันนี้ก็คือทำผิดอยู่นะครับประประมาณแบบ ไม่ได้ไม่ได้แกล้งงูนะครับอันนี้ก็คืองูจริงๆนะครับก็ไม่รู้อะไรเลยก็ทำมั่วๆไปนะครับ ก็
เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะแบบ ไอ้แจ่มใสขึ้นแล้ว โอเค ก็อันนี้ก็วางน้ำก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเลยกันเลยในคลิป ก็อันนี้พักเอาที่หลังเนาะก็
ถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดผมแนะนำให้เอามาสองถังเนาะ สองถังมันจะได้ทำอันนี้ได้เออ อืมเขาเรียกว่าอะไรแบบ ทำน้ำ infinity ได้เลยเนาะก็ อันดับต่อไปเอา copper มาเนาะ copper แล้วก็กล่อง copper แล้วก็กล่อง มีทุบแบบนี้ลงมานะ เอ้ยไม่ต้องทุบก็ได้นี่หว่า ลืมไป อ๋อเดี๋ยว แป๊บ หนึ่ง เอากล่องมาด้วยกล่อง กล่องวาง ของวาง แถวๆตรงกลางนะครับ ก็ นั่งยองแล้วก็ ต่อ copper เนาะให้ครบยี่สิบอัน ฝนตก โอเคต่อไปก็ เอิ่ม ทำทำแปลงเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับฟาร์มนี้ที่ยังไม่มีน้ำเนาะเดี๋ยวผมจะมา บอกเนาะ ก็ให้เราเอิ่มเว้น เว้นสามบล็อกเนาะเว้นสามบล็อก เว้นสามบล็อกนะ เว้นสามบล็อกหนึ่งสองสามนะ แล้วก็นี่นี่ ก็จะใช้อันนี้ไว้วางน้ำเนาะ ก็อันข้างล่างนี้เดี๋ยวนะ จะทำยังไงไหมข้างล่าง อ๋อดูแล้ว วางแบบนี้เนาะ เมื่อเราวางแบบนี้เนาะ วางสลับข้างล่างนะ ที่ผมขอตัดตอนที่ผมไปทำทำตอนแบบเว้นสามบล็อกครบหมดแล้วนะก็ ขอตัดไปนะ โอเคมันก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเคเอาเอาตรงๆคือมันทำห้าก็ได้นะทุกคน คือมันสามารถทำห้าก็ได้ แบบเว้นห้านะ ไม่ใช่เว้นสามแบบผม ถ้าเว้นห้ามันจะประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้พื้นที่ปลูกข้าวเยอะขึ้นนะ ก็ปลูกพวกพืชผักเยอะขึ้นนะ แต่สำหรับคนที่อยากทำสวยก็ ทำตามผมก็ได้นะ โอเคพอเสร็จแบบนี้แล้วเนาะ พอเสร็จแบบนี้แล้ว ให้ทุกคนอุดบล็อกข้างล่างตรงนี้เนาะไม่ให้น้ำอะไรลงไปได้ ขอตัดตอนอุดเสร็จเลยละกันไม่อยากให้ไฟมันเยอะ ไก่โง่ออกไป โอเค เออก็ปิดขอบด้วยนะทุกคนขอบขอบตรงเนี้ยขอบขอบเดี๋ยวน้ำมันจะออก ปิดไป โอเคปิดแค่ขอบฝั่งนี้เนาะหรือทุกคนจะทำเป็นแบบห้าเว้นห้าก็ได้เนาะแต่ผมทำเอาสวยไงแบบนี้ ทำห้าเว้นห้าก็ได้โอเค ขอตัดแต่เลยละกัน โอเคพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ก็ให้เราอุดบล็อกตรงนี้เนาะอุดบล็อกไป ตรงนี้วางสลับสองอันนะตรงนี้นะ แบบแบบนี้เลยให้เราวางสลับ สองอันแบบนี้เลยเนาะ ก็แบบนี้ตอนแรกมันจะเป็นแบบพื้นที่แบบเรียบแบบนี้ก่อนนะ แล้วเราให้วางสลับสองอันให้มันเป็นบล็อกแบบข้างหน้าแบบนี้เนาะ ก็ใครไม่เข้าใจให้ดูเหมือนแต่ก่อนเนาะ ก็อันดับที่สองให้วางน้ำให้หมด สิ้นนะครับ วางน้ำ ให้เต็มเลยเนาะ เอาเอาวางผิด เอาวางผิดอีก ตอนแรกผมก็จะกะว่าจะทำฟาร์มอัตโนมัติแบบวางเมล็ดเองได้ด้วยแต่ผมเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบแบบนี้ก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เนาะตอนแรกให้เราปิดแบบนี้ไป ตอนแรกผมกะว่าจะทำแบบเป็นแบบ เอ บี ซี มาอันนี้เลยวางเมล็ดเอง แต่อันนี้มันอาจจะลำบากหน่อยเพราะเรามาวางเมล็ดเอง แต่ถ้าเป็น แต่ถ้า แต่ถ้าตอนเก็บอะบอกเลยโคตรไว โอเคแบบประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวผมขอ พรวนดินก่อนสักแป๊บหนึ่งแบตก็จะหมดเดี๋ยวชาร์จไปก่อน ขอพรวนดินก่อนสักแป๊บหนึ่งโอเค โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะฟาร์มเราก็ ถามว่าทำไมวางแค่ฝั่งเดียวก็ ง่ายๆครับขี้เกียจ โอเคเราจะมาเริ่มดูกันนะครับผลผลิตของเรานะครับ เราจะมาเริ่มดูนะกระจกก็วางประมาณนี้เนาะ ก็ใครทำไม่ได้ก็มาบอกผมก็ได้นะ ไปบอกในคอมเมนต์ ก็ ไปดูกัน เดี๋ยวนะถ้าถ้าได้เราจะเอามาคูณห้านะว่าจะได้อะไร เปิดเลยนะ เอาเกี้ยวงจรไปแล้ววะเดี๋ยวนะ อืมวงจรเป็นอะไรก็ไม่ได้อะไรนี่วะ เป็นอะไรวะ เป็นอะไรวะ แก้กัน นี่เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันเมื่อกี้ ประสบปัญหานิดหน่อย โอ้ว้าวใส่เยอะเลย ใส่เยอะมากๆอันนี้ไม่เข้าวะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ เดี๋ยวผมขอแก้นะมั้ง น่าจะ อันนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสอง สามสี่ ห้าประมาณนี้ นี่มันจะได้ไหมใส่ อ่าก็จะได้แล้วนะ ก็ ยอดเยี่ยมแต่อะไรที่มันคุ้มค่าผมขอแก้นะ ก็วางเหมือนเดิมเลยแต่ไอ้ตรงนี้แก้มาวางตรงนี้นะ ก็บล็อกที่ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เอ็ดอ่ะบล็อกที่สิบเอ็ดนะ ก็ให้เรานับจากตรงนี้มาสิบห้าสิบห้า redstone เนาะ ก็ให้นับเอา ก็มาได้แล้วก็ปิดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันหน่อยนะครับ อันนี้อันนี้แค่ช่องเดียวนะ นี่ทำไมมันได้อยู่ตรงวะ แค่ช่องเดียวนะโอ้โหได้ได้เท่านี้นะแค่ช่องเดียว ถ้าถ้าแค่นี้แค่ช่องเดียวก็คือแบบ แบบช่องเดียวก็คืออิ่มๆอ่ะเออทุกคน ช่องเดียวก็คืออิ่มถ้าทางขึ้นก็ขึ้นไปก็ได้นะก็ ก็ครับ ความรู้เรื่องนี้ก็จากผมนะก็ ถ้าใครเอาไปใช้แล้วได้แล้วดี